ว่าต้อง move คนไหมตอนท้ายอ่ะลองวางแผนท้ายเกมหน่อยนะเพราะว่าเขาอาจจะ คิดว่ายังไงท้ายเกม
ใช้อุปกรณ์ให้ส่งผลสูงสุดทำไง
มาส่งอุปกรณ์ท้ายเกมหน่อยนะพี่หม่อมผมรบกวนหน่อย อย่าเพิ่งโยนอะไรกันซีซัวนะผมว่ามันมีผลว่าไอ้พวกห้ามโหลดพวกอะไรเนี่ย
ไอ้ตรงห้ามโหลดเนี่ยพอห้ามโหลดเราสามารถพลิกไปบุกได้เว้ย
แล้วกดหมดเลย
เราพลิกไปบุกได้เลย แล้วพอก่อนจะหมดเราก็บอกให้เขากลับ ใช้ทีเดียว3อันติดไปเลยห้ามโหลด มันจะมีเวลาประมาณนาทีนึงอ่ะคุณไปโหลดคุณไปบุกตีให้มันยับไปเลย อันนี้มันคืออะไร อุปกรณ์
เอาเรื่องเว้ยเอาเรื่องเว้ย
เฮ้ย พี่แป้งเอ้ยพี่
ไม่มาใครไม่มา
พี่แป๊บทำไมไม่สะท้อนอ่ะ
ผมแทงคู่ไม่ถูกแล้วอ่ะ
ทำไมไม่
ฝั่งป้องกันนี่เขาลองเดินไปเฉียดแถวแถวไอ้นี่ได้ไหมเจอบ้างไหมเจอ engineer ตัวแข็งๆสักคนบ้างไหม
มาเลยครับเลือด4 ล้าน
อะไรก็ไม่
สเติร์นวิกเตอร์
มากกว่าคนหนึ่งตอนนี้25 แต่ 26
ใจ คนเราก็น่าจะประมาณนี้แหละครับ
ทำไมคนของเราเหมือนเดิมเลยเดี๋ยวผมช่วยเช็คหลังวอลไม่เป็นไรเอาให้ชนะก่อน
เรียกว่าไม่ว่างแน่มันช่วงเวลา
จริงๆผมก็ไม่ว่างหรอก
ผมไม่ได้รับแจ้งจากใครเลยว่าจะมาไม่มามีแจ้งอยู่คนเดียว
เรามา27แล้วทุกคน เรามา27แล้ว เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
เคยเห็น
ทิ้งมาเนอะ แต่ว่า
ตุ๊กเรียเล่นยังไงครับ
ทีออนให้ ใช่ไหม
สู้สุดใจ
อ่าฮะของเรา20ครับ ของเขา26โอ้โหสูสีมาก
มาให้มัน
ก็จะมันเลยอ่ะ1 นาทีสุดท้ายครับ
ฉันสู้ใครได้ไหมอ่ะ
10 วิ 20 วิกดอาหารส่วนตัวกันได้เลยครับ กดไว้2ชุดนะ
5
CP กระฉูดแน่รอนี้ โอ้ยผมอะไรแล้ว9ละ M กว่าเหรอวะ เอาแล้ว ไม่เป็นไรผมวอลด้วยตัว engineer
2
ผมลง5533ด้วย engineer 7M เหมือนเดิม 30 วิครับ กดอาหารส่วนตัวได้เลย
กดไปตั้งนานแล้วพี่
กดไปตั้งนานกด
ตอนนี้ CP ทะลุ10แล้ว
10 ล้านมาหาฉันแล้ว
กดอีกก็ได้
ใครไม่มีตี้เนี่ยตี้ด้วยเลยเด้อเริ่มละ
หาพระราชาเขานะว่าเป็นตัวอะไร เหมือนเดิมไหม
น่าจะวิทย์แหละ
จะวิทย์เหมือนเดิม
ไปเลยปึ๊บ ป้ามาไม่กลัวหรอกมาเถอะวิ่งมาเถอะ ตายกลับอยู่แล้วจังหวะนี้ เรา skill มาตายกลับอยู่แล้ว
ไม่ต้องแปลกใจนะข้าพเจ้าจะตายเก่ง
ผมลุกป้อมแล้ว
ราชาตาย
ตกอ่ะ
27 ต่อ 27 เท่ากัน
มันมาไม่ถึงป้อมไว้ทางนู้นเราโหลดได้ไหม ปึ๊บเจอแล้วจริง
สายตีใกล้นี่เหนื่อยเนาะ กว่าจะเข้าถึงสิ่งก่อสร้างได้
เฮ้ย
เหนื่อยครับสิ่งก่อสร้างไม่ง่ายครับ
ลูกเกมเราดีกว่านะตอนนี้ลูกเกมเราดีกว่า
ไม่ง่ายครับถ้าถึงสิ่งก่อสร้างเราไม่ง่ายครับบอกเลยไม่ง่ายครับ
สวยพี่สวยพี่แบงค์สวย ไอ้เหี้ยมันไม่มันตีมันไม่ตีพี่แบงค์เลยเหรอไอ้เหี้ยมันเอาแต่ผมว่ะ ไอ้เหี้ยมันไม่เอาพี่แบงค์ไงแต่พี่แบงค์ตีโคตรฟรี
ถูกแล้ว ดีแล้ว
โอ้โหตาย
เอ้ยมันเอามา
ได้ก่อนได้ก่อนได้ก่อนประตูจะได้ก่อน ลูกเกมดีกว่าวันนี้
แต่เขาเริ่ม
อย่าเพิ่งไปเอาประตูอย่าเพิ่งไปเอาประตู ผมบุ๊บเข้าไปผมวับเข้าไปผมวับเข้าไป โอ้โหแม่งหาโคตรไวคน
คอยหอคอยเราจะไปหนึ่งแล้วนะ
โอ้โหกดเป็นพันล้านรอบไอ้เหี้ย
ก็มาก็มา
เฮ้ยเขาบางนะเขาบางโคตรบางอ่ะ
เขาบางตัว
บางมากบางมาก
ตัวพีเขาบาง คือเขาบอกเขาจะใช้ skill อ่ะตอนโหลดเขาใช้ skill จังหวะใช้ skill เลย
ไม่นะติดมืด
ได้หนึ่งไหมได้หนึ่งไหมไม่ได้
ตอนนี้ป้อมเรายังไม่แตกหมดใช่ไหมแต่กำลังใช่ไหมเห็นละ
มันยังตึงป้อมอยู่
สวยสวยสวย
เราโหลดแล้วพี่เราโหลดแล้วเราโหลดแล้วเราโหลดแล้ว
นำอยู่หนึ่งแถบวันนี้
สวยสวยสวย
อีกไปอีกไปอีก
เพิ่งเริ่ม
ไอ้ป้อมแสงกับป้อมมืดตีไหนก่อนนะพี่
สักหกก็กลับมากันได้แล้วเราได้เปรียบเยอะมาก
ตีมืดก่อนมืดน่ารำคาญกว่า
เอามืดเนาะ
ตีมืดก่อนมืดน่ารำคาญกว่า
บุกไปก่อนก็ได้บุกไปก่อนก็ได้
ขอบุกก่อนเพราะว่าถ้ายังไม่บุกแต้มมันแป๊บเดียวมันหนึ่งมันคืน
แล้ว
เฮ้ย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 
เฮ้ยพระราชามา
เขาทะลุมาแล้วเขาทะลุมาแล้วทะลุกำแพงแรก
แถบก่อนถึงจะ
เซฟ
บางมือบางโดมพึ่งนะ อย่าเพิ่งกลับไปนะบุกกันก่อน
ใช่ตอนนี้กลับไม่ได้
กลับไม่ได้นะประสบการณ์สอนนะ
บุกไปอย่างนั้นแหละการได้การอยู่การอยู่
ถอยดิ
โอ้โดนแบ็คโฮไอ้เหี้ยโดนแบ็คโฮ
ราชาเขาแล้ว
ผมกำลังทุบป้อมทุบแสงก็อยู่ไม่เป็นไรกำลังไล่ทุบอยู่
ต้องเอามืดก่อนวะพี่
ใช่ใช่
ข้างหลังเหรอ
มันใช่พี่มัน
มืดมันอยู่ไกลอ่ะเดี๋ยว
มืด
เฮ้ยเขากลับไปกัน เหมือน
ตีป้อมมืดก่อนก็ตีป้อมมืดได้เลย
แต้มตีเลยขึ้นสี่เลยขึ้นสี่เลยขึ้นสี่เลย
เขากลับไปกันอะดีแล้ว แต่เราไม่เป็นไรตอนนี้ทีมบุกมันยังรับมือได้อยู่
นี่ไงเอาหมดหมดเลย
โอ้โหโอ้เยอะมากกันเยอะมากกันเยอะมาก
เขาโหลดแล้วหนึ่งแถบ
ไม่ได้โหลดล็อกไม่ได้โหลดล็อกได้ไปหนึ่งแล้ววะ
ไว้ เดียวแหละเขา1-3นะนำอยู่2
ตอนไหนวะเนี่ย
มีข้างๆเหรอมีข้างๆกูก็ว่าจูจูมาจากไหน
สละชีพ
ป้อมเคลียร์ป้อมเคลียร์
ป้อมแสงแตกป้อมแสงแตกแล้ว
เหลือมืดหลังใช่ไหมแป๊บนึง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 เดี๋ยวไป
พยายามกันป้อมอ่ะ
นั่นแหละเอาให้ตายไม่ตายไม่ตายเดี๋ยวโดดมา
หัวคิวมันถึกอยู่นะหัวคิวอ่ะ
ไป
อันนี้สองคนครับมีคนรอดูดสองคนมีคนรอดูดสองคนไม่ต้องกลัวไม่ได้เข้ามาง่ายๆหรอก
เออมันกดมอนเตมันกดมอนเตแตกแตก
มีคนรอดูดสองคนข้างมาแล้วข้างมา
เขาน่าจะคนมาเพิ่มขึ้นนะดูทรงอ่ะ
โหยโหยกดมอนเตมาโหลด
ถ้าเข้ามาตีป้อมได้เข้ามาตีป้อมกันหน่อยนะ
ป้อมมือข้างหลังใช่ไหมครับกำลัง
ไม่ได้เลยพี่ไอจะไปตีป้อมมือทีไรแม่งมาตลอดเลยวะ
ต้องตีตีไปเรื่อยๆไม่เป็นไรช่วยตีอย่างน้อยให้เขามาสนใจเราแล้วเดี๋ยวแคนกดป้อมได้เอง
โอ้ยโดนลุมกระทืบหนักมาก
ไอ้นี่มันตัดหลังว่ะไอ้วิทย์อ่ะวิทย์มันตัดหลังอ่ะ
เออเดี๋ยว
ไม่ได้เคลียร์วิทย์ให้หน่อยดิเนี่ยไอ้วิทย์ตัวเนี้ยวิทย์ตัวเนี้ยไอ้วิทย์ตัวเนี้ยไอ้วิทย์ตัวเนี้ยเอาแม่งให้หน่อยดิไอ้แม่งตายโอเคตายเขา
ตีให้อยู่ตีให้อยู่ป้อมตอนนี้ไปแล้ว 60% นะเหลือ 60%
เนี่ยวิทย์โคตรเยอะ
60แล้ว
ระเบิดพลัง
เยอะอยู่แพ้ได้เยอะอยู่
โอ้ย
วิทย์มาอีกแล้วเนี่ยวิทย์มาอีกแล้วเนี่ยวิทย์มาอยู่ไหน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 หายตัวอยู่ไหน
เคาะไปเรื่อยๆอ่ะ
สวยมากแอนตะเกียสวยมากผมเห็นเลยโหลดนิ่มๆเลย
ห้าละห้าละ
ขอคิวมา
มันตัดหลังอีกแล้วไอ้วิทย์เนี่ยไอ้วิทย์มันตัดหลังอีกแล้ว
หลังไป
ผมงั้นมันแตก
จำนวนคนเป็นไงวะดูหน่อยอินสไปร์วันนี้30ครับสุดยอดสุดยอดสุดยอดฝั่งเขา28นะผมดูละ
มา30ที่กูต้องไปแก้ลิลิกเหรอเนี่ยแก้ทำนายลิลิก
โดน
เขาเริ่มมาครับเขาเริ่มเป็นทีมบุกเยอะ
วันนี้ไม่มีข้ออ้างแล้วนะวันนี้คนเยอะกว่าด้วยเต็มที่เลยเต็มที่เลย
เขายืน AFK ประมาณ
6แล้วครับ
4-5
เหลือแค่ 30%
เหลือ 6K เหลือ 6K พี่เหลือ 6K เหลือ 5K แล้ว
นี่โหลดล้อล้อ
ป้อมมืดด้านหลังเหลือ 5K แล้วพี่ช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยช่วยกันช่วยกัน
20% เองช่วยกันแท้ๆเดี๋ยวก็แตกก็
เขากลับไปการเยอะนะเขากลับไปการเยอะนะตอนนี้
ไม่เป็นไรดีดีมันทำให้เขาไม่ได้บุก เรารับมือไปด้วยคนที่มีเนี่ยระวังหลุดนะ ระวังหลุดนะทีมป้องกันดูดีๆนะครับ
ป้องกันครับป้องกันดี
เหลือหนึ่ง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 เหลือ
มากครับ
1K เหลือ 1K ช่วยกัน
สวยสวยสวยจะหมดแล้วนี่หว่าหมด
แตกแตกแตกแล้ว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 มามาเล่นได้เลย
สวยสวยสวยครับ สวยสวย
ผมมุดผมมุดผมมุด
ดีมากดีมากดีมากช่วยกันรายงานสถานการณ์ดีมากดีมาก
เหลือป้อมไม้ด้านข้างอ่ะสำคัญปะ
ไม่
ไม่เป็นไรเอ้ยแต่มันเป็น buff นะไอ้ไม้เนี่ยเอ้ยไม้นิดเดียวเองตีแตกๆไปเถอะหลักแสนแล้วนะ
ตีไปเลยตีไปเลย
สวยเรียบร้อยเรียบร้อยแบงค์สวย
ไอตัววิทด้านหลังมันเล่นเหมือนเดิมอ่ะไอวิทด้านหลังมันเข้ารอตัดหลังเหมือนเดิมอ่ะ
ผมรอแคนมาก่อนเดี๋ยวผม
เนี่ยไอวิทตัวหลังเนี่ยมันรอตัดอย่างเดียวเลยน่ะ
รอจังหวะแคนเข้าก่อน
สวยสวย
เอ้ยจะโหลดอย่างเดียวเลยอ่ะเพื่อนไม่มี skill กัน damage ก็เท่านั้นแหละ จริง
จะโหลดยังไง
วิทย์อะ
เป็น10โอ้โหสตาร์ทเป็น10
โอเวอร์เดย์
ดูดมันดูด
นี่ผัดกันอยู่ยังโหลดไง
รวบ
พวกวิ่งกันโดดวิ่งมาหูลูกตา
โหลดยังไงรอกระตุกกันอยู่สองตัวเนี่ย
ใครก็ได้รอเติมผมหน่อยใครก็ได้รอเติมผมหน่อย
โหลด
ไอ้เหี้ยโดนรวบโดนรวบ
ขอรวบขอรวบ
ขอรวบอยู่
ตายแล้วคอนจะตายแล้วมันเตไว้ไอ้เหี้ยแม่งสู้แม่งสู้
สองตัว
ตีป้อมแล้วมันตีป้อมแล้วตีป้อมแล้ว ขวาขวา
เขาโหลดเขาโหลด สวยสวยสวย
ไอวิทไอวิทไอวิทสวยวิทแตกวิทแตกรวบ
ทีมป้องกันมาไหมมาไหมมาก็รวบ
อีกนิดเดียวจะขึ้น6แต้มแล้วเนี่ย
มาแล้วเหรอมารวบอ๋อ
ทุกคนอีกนิดนึงนิดนึงแคนจะขึ้นแถบ6ให้ละอีกนิดนึงนิดนึง
หก
เข้าไม่ได้ว่ะขอจังหวะเข้าแล้ว6แล้วว้าว
ได้รับชนะด้วย10ชนะด้วย10
ไม่ผมว่าไม่มี
ไอวิทไอวิทอีกแล้วไอ้เหี้ยไอวิทนี่อีกแล้ว
แบงค์บุกต่อนะถ้างั้นนะยังไม่กลับนะผมว่า
แตกแตก
6.3 แล้ว <laughs> นับอ่ะ
โอ้โหแรง
โอ้ไม่หล่นให้
มา <laughs> มันจะโหลดยังไงเข้ามา
ทุกคนสวยครับทุกคนสวยได้นะไหวอยู่นะแคนกำลังวิ่งไปโหลดแป๊บนึง
โหลดเลยโหลดเลย
สาม
โอ้โอ้
คุ้มกันเพื่อนหน่อยครับคุ้มกันเพื่อนหน่อยเพื่อนโหลดไม่ได้โล่งโล่งต้นไม้โล่งเฮ้ยเขาบุกเหรอทำไมทีมเขามันหายอะ
ดีนะพี่
ไม่ได้
ไม่มีนะ
จออินป่ะ
โหลด
ไม่ได้หายไป
จออินด้วยเนี่ย
3-4 ตัวไง
ไม่มี
ไม่ได้ออกไง
ไม่มีพี่ ตรงนี้ไม่มีเพิ่มขึ้น ตรงนี้ไม่มี
ไม่มี
ของสักทีต่อยไหมวะ
แม่งเลยกดมอนเตกดมอนเตละแตกสวย
ผมรอจังหวะผมรอจังหวะเข้า มันจ้องแคนอยู่ตัวเดียวเนี้ย
สวยสวยอย่าให้ป้อมแตกอ่ะ
แคนบิงไปแล้วแคนบิงไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ป้อม ป้อมไม่แตกก็สบายอะ
ใจเย็น
แค่เดินมาดูอย่างเดียวเลยค่ะ
เล็งดีๆเล็งดี
6.8
มากรอบนี้มันคอ
ใกล้ละใกล้ละกดดันเขากดดันเขากดดันเขาไปเรื่อย
จะเจ็ดจะเจ็ดเพจแล้วจะเจ็ดเพจแล้ว
มืดไปดิมืดไปดิมืดไป
ไอวิทย์อะไอวิทย์เนี่ยไอวิทย์ตัวเดียวเลยตอนเนี้ย
อุ้ยเนี่ย
มันคือตัวของอาจินนั่นนะตัวนั้นนะ
ท็อกซิกเลียเหรอ
เออออกซิเรเดียน
เลียหนักอยู่ตัวนี้หนักอยู่เจ็ดแถบ
ตัวนี้ไส้แข็งมากครับทำพวกไอวิญญาณครบหมดเลย
ๆโอ้ยโดนใบโดนใบ
โอ้
ซ้อนซ้อนซ้อนนะซ้อนนะ
โลดเอาตาย
ดึงให้ดึงงานจัดดึงงานจัดดึงงานจัด
ดึงมา <laughs> บิงมายังไงก็โดน
จะโดดอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ยป้อมเปิมไม่ตี
คน
แล้วป้อมขวาแตกแล้ว
ขวาแตกแล้วระวังเดี๋ยวมันจะไปปีกขวา
เชี่ยวไอฮ่องกงดมันแรงจัง
แค่มัน ยับเลย
แรงแรงเรื่องตัวเล่น PVP
ไอ้ซัก
ทำยามีมาด้วยมั้ง
มืดไปสิมืดไปทีนึง
เหมือนเขามาโถมปะ
ไม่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 
โหลดโหลด
นี่ดิรวบนี่รวบฮ่องกงดอมานี่รวบฮ่องกงดอมานี่
สวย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 คุณโหลดจากตรงไหนวะเนี่ยคุณโหดมากเลยแคน จะก้าวแล้วทุกคน วันนี้จบเกมไปเลย
ปล่อยเลยปล่อยเลยตัวนี้เดี๋ยวจัดการเอง
โอ้จบแล้วผมอะจบแล้วไปก่อนนะ
กัดดาวรุ่ง